สวัสดีครับลูกค้า เฮียต้อยก็มีสินค้าตัวใหม่เพิ่งจะทำเสร็จนะเพิ่งจะทำเสร็จเพราะว่า ทางโรงแรมที่ที่ปีนังกับที่หาดใหญ่อ่ะเขาเคยเอาสิบสองนิ้วไปใช้เคยเอาสิบสองนิ้วไปใช้ เขาเขาก็สิบสองนิ้วก็เขาก็ถูกใจฮะตอนนี้เขาสั่งสิบนิ้วเขาบอกให้ให้ทำสิบนิ้วมาให้มามาให้ที่ห้องประชุมตามห้องประชุมหน่อยเฮียต้อยก็ทำไปให้เขาทดสอบดูสิบใบเขาบอกโอเคเสียงใช้ได้เลยฮะตอนนี้เขาสั่งไปอีกเป็นร้อยใบเลยฮะก็ทางทางเขาจะไปเปลี่ยนเป็นของเก่าตัวตัวสิบนิ้วเนี่ยแต่เฮียต้อยก็ทำเผื่อเผื่อไว้ให้ลูกค้าลูกค้าของเฮียต้อยด้วยที่ที่ที่เป็นตัวสิบนิ้วออกใหม่เลยนะก็ทุกอย่างก็เหมือนสิบสองนิ้วนี่แหละทุกอย่างทุกอย่างเลยนะอันนี้ก็คือสิบสองนิ้วนะแต่ขนาดก็ขนาดก็จะสั้นมาลงหน่อยนึงขนาดตัวนี้ก็อยู่ที่ อยู่ที่ประมาณนี้ฮะประมาณห้าสิบสองเซนนะแต่สิบสองนิ้วเนี่ยก็อยู่ที่ อยู่ที่หกสิบเซนหกสิบเซนก็สั้นลงมาไม่เยอะฮะสั้นลงมาหน่อยเดียวสั้นลงมาแค่แปดเซนเองนะลูกค้าแต่สองเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะตะแกรงก็ตะแกรงเฮียต้อยก็สั่งมาจากเมืองจีนเหมือนกันเป็นยอมรับว่าว่างานเขาดีกว่าเราน็อตน็อตเนี่ยก็น็อตไม่ขึ้นสนิมนะทางลูกค้าก็ชอบที่โรงแรมอ่ะน็อตนี่เฮียต้อยรับประกันได้ว่าไม่ว่าว่าว่าไม่ขึ้นสนิมเพจเผิดนี่ก็สักจากเมืองจีนเฮียต้อยทำเฉพาะตู้ ตู้ Network ตู้ Network Network ก็สิบสองนิ้วก็สิบนิ้วเฮียต้อยใช้ตัวเดียวกันก็ก็เฮียต้อยทำเฉพาะตู้พ่นสีเองกับ Network เท่านั้นเองฮะแต่ดอกก็เป็นดอกตัวนี้เลย ก็เป็นดอกตัวตัวเดียวกันเนี่ยทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยฮะแม่เหล็กก็เท่ากันอันนี้เป็นรุ่นสิบนิ้วนะอันนี้รุ่นสิบสองนิ้วที่ที่ที่ลูกค้าที่ลูกค้าติดใจนะตอนนี้ก็แม่เหล็กก็ตัวเดียวกันนะแม่เหล็กก็คือตัวเดียวกันเลยเฮียต้อยเอาตัวเดียวแม่เหล็กตัวเดียวกันเลยเพราะพวกที่เมืองจีนเขาส่งมาให้ แหลมก็แหลมก็สไตล์เดียวกันฮะแหลมก็เป็นอ่าเป็นหลอมปากปากงี้นะเป็นปากเหมือนกันเลยนะลูกค้า เป็นอ่าก็เป็นตรงนี้เลยนะลูกค้านะ ก็ อย่างอ่าอย่างสิบนิ้วสิบนิ้วก็เป็นก็เป็นแค่สิบนิ้วฮะเป็นดอกแค่สิบนิ้วก็ต่างต่างกันที่ดอกแค่สิบสองกับสิบเท่านั้นเองฮะลูกค้าข้างในนี่ก็เหมือนกันนะลูกค้า เนี่ยข้างในก็ตัว Network ตัวเดียวกันนะ Network ก็คือต้อยใช้ตัวเดียวกันเลย นะตัว Network เนี่ย Network สิบสองนิ้วกับสิบนิ้วเนี่ยเฮียต้อยจะจะจะใช้ตัวเดียวกันอันนี้คือสิบสองนิ้วนะด้านขวามือของเฮียต้อยเป็นสิบสองนิ้วนะ ก็ด้านซ้ายมือก็เป็นสิบนิ้วเฮียต้อยใช้ตัวเดียวกันแต่ไม้ก็เท่ากันฮะมันเป็นไม้อัดเท่ากันเลยเป็นไม้อัดสิบห้ามิลเท่ากันเลยเฮียต้อยใช้นะเฮียต้อยใช้ไม้อัดไม้อัดตาภูเขาทำก็ทุกอย่างอะไรอะไรก็ก็อะไรก็เหมือนกันอะไรก็คืออะไรก็คือสั่งเมืองจีนมาแป้นเปิ้ลนี่ก็สั่งเมืองจีนมายอมรับว่างานเขาดีกว่าเรานะงานเขาดีกว่าเราก็ข้างข้างบนก็ ตัวนี้ตัวสิบสิบสองนิ้วอันนี้สิบนิ้วหูก็เท่ากันฮะหูตัวเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยต่างกันที่ทรงตู้เท่านั้นเองเสียงเสริงนะเสียงก็ เสียงยอมก็ก็เฮียต้อยว่า ทางโรงแรมเขาก็ชมมาฮะก็ว่าเฮียต้อยก็คิดว่าเสียงที่ทำเนี่ยเฮียต้อยเป็นช่างไงทำว่าดีอยู่แล้วทางโรงเฮียต้อยก็เกินคาดนะเพราะว่า Network ทำเองทองแดงก็พันเองทองแดงก็เฮียต้อยใช้ทองแดงซื้อมาเป็นขดม้วนใหญ่ๆมาพันเองฮะเป็นทองแดงแท้ทองแดงที่ลูกค้าเห็นนี่แหละจะเป็นของแท้ออกทองแดงเลยฮะทองแดงก็มีมอกก็เอาเราต้องใช้ของแท้ๆเสียงที่ออกมาดีเสียงดีเกินคาดนะก็อันนี้ก็คือทางโรง ทางทางที่โรงแรมเขาชมมานะเขาเขาก็บอกว่าเออเฮียต้อยเสียงเสียงดีมากเลยฮะเสียงดีมากเลยเอออย่างสิบสองนิ้วก็สิบนิ้วอะเสียงก็ต่างกันนะ ก็เท่าที่เท่าที่เฮียต้อยฟังดูนะเท่าที่ลูกค้าก็ฟังดูบางคนเขาก็ชอบสิบนิ้วเพราะสิบนิ้วจะออกแบบออกแบบเล็กเล็ก เอ่อเล็กกว่าสิบสองนิ้วหน่อยแต่มันได้มันได้มันได้ มันได้ทุ้ม ทุ้มฝาฮะแต่ก็บางคนเขาก็ชอบสิบสองนิ้วเท่าที่ลูกค้าเข้ามาหน้าร้านเนี่ยเขาก็บอกสิบสองนิ้วจะออกแบบกระจายกระจาย แต่โรงแรมเขาชอบตรงช่วงนี้เขาจะชอบสิบนิ้ว ลูกค้า ลูกค้าไม่ผิดหวังนะลูกค้าไอ้เรื่องเสียงเฮียต้อยรับประกันเลยเรื่องเสียงไม่ผิดหวังหรอกก็เป็นเป็นรุ่นที่เป็น ตากแดดตากฝนได้ฮะทรงนี้เลยฮะลูกค้าลูกค้าทรงนี้เลยนะทรงเดียวกันทรงเดียวกันเลยแต่เฮียต้อยก็ขายขายขายตอนนี้นะก็จะจะเปิดตัวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทฮะ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทก็ฟรีค่าขนส่งได้นะฟรีค่าขนส่งได้ก็เก็บเงินปลายทางเป็นรุ่นใหม่เพิ่งออกมาลูกค้ารีบสั่งจองเลยนะช่วงนี้เป็นเหมาะสำหรับห้องประชุมงานเลี้ยงตามห้องตามตามอย่างเงี้ยเหมาะเลยฮะก็เฮียต้อยออกแบบให้เหมาะเลยเพราะว่าอย่างสิบสองนิ้วก็ห้องประชุมแต่ว่าอันนั้นจะเสียงใหญ่ขึ้นไปอีกหน่อยถ้าลูกค้าชอบเสียงเล็กลงมาอีกหน่อยก็สิบนิ้วเนี่ยสิบ สิบนิ้วนี่ดีเลยฮะก็สิบสองนิ้วก็ก็ทางขายที่ขายอยู่ก็ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนี่ก็ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะเฉพาะรุ่นสิบสองนิ้วนะอย่างสิบนิ้วเนี่ยสิบนิ้วก็เป็นตัวนี้นะเดี๋ยวต้อยรับประกันเรื่องเสียงให้เลยนะก็สิบนิ้วก็เป็นตัวนี้ก็ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สี่พันสี่ร้อย ก็มันต่างกันที่มันต่างก็งานงานการเนี่ยทุกอย่างค่าค่าแรงนะเท่ากันเลยฮะเท่ากันเลยฮะการทำงานการ การที่ทำงานออกมาที่ผลผลิตออกมาอย่างเวลาเนี่ยใช้เวลาเท่ากันหมดเลยต่างกันที่ดอกแค่ สิบนิ้วกับสิบสองนิ้วเท่านั้นเองฮะทุกอย่างเสียงเสริงไม่แพ้กันนะเสียง เสียงไม่แพ้กันเลยฮะเสียงไม่แพ้กันแล้วก็เสียงไม่แพ้กันแล้วก็เสียงเสียงออกคนละแนวเลยฮะออกคนละแนวลูกค้าลองลองลองเอาอย่างลูกค้าจะใช้เนี่ยลองเอาไปสักสักคู่หนึ่งก่อนก็ได้นะก็คู่หนึ่งก่อนก็ได้เอาลองไปใช้ดูนะลองไปใช้แต่เรื่องเรื่องเรื่องเสียงเนี่ยรับรองได้ต้อยรับประกันให้เลย